สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ กับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด
และงานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับ ก็งานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ถึงวันที่ เก้า เมษายนนะครับ ซึ่งพลาดไม่ได้เลยสำหรับนักอ่านนักช็อปหนังสือตัวยงนะครับ ที่จะต้องมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
เรียกว่าเหลืออยู่อีกไม่กี่วันแล้ว
ถูกต้องครับ แล้ววัน
แล้ว
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะพาไปที่บูธหนังสือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาหลายคนอาจจะเคยมาแล้วแต่เอ๊ะของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยบูธอยู่ตรงไหนวันนี้เราจะพามาให้ท่านได้รู้จักเดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนเดี๋ยวคนสงสัยว่า
ครับ ใช่ครับ ครับก่อนอื่นครับครับเราสองคนมันเป็นใครกันแน่
เป็นใครกันอยู่ดีๆก็มาพูดครับ
ครับครับ ผมอภิเดชบุญส่งนะครับ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภาครับ และคุณ
ผมปิยพงษ์โพเย็นนักวรรณศิลป์ชำนาญการจากสำนักงานราชบัณฑิตยสภาตอนนี้เราอยู่ที่หน้าประตูห้า
ครับหห้าครับผม
นะครับ หลายๆคนมาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ขึ้นมาจากรถไฟฟ้าแล้วนะครับก็เข้ามาที่บริเวณจัดงานให้มาที่ประตูห้าเลย
ครับ
แล้วตรงเข้าไปก็จะไปที่บูธของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเดี๋ยวเราไปที่บูธของเราเลยกันแล้วกันครับผม
ครับ งั้นตามเรามาเลยครับ ครับผมครับ เชิญครับ
ครับและตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของ
สำนักงานราชบัณฑิตยสภานะครับ
สำนักงาน
ที่บูธ
ซึ่ง
ซี สอง
ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับ
ใช่ครับผม
บูธซี
ซึ่ง
ยี่สิบเก้า ก็จะเดินเข้ามาตามที่เราได้พาท่านมาเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ ใช่ครับก็คือเดินตรงเข้ามาก็จะพบว่าบรรยากาศของร้านหนังสือต่างๆ ที่เข้ามาในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติและงาน
สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่
นานาชาตินะครับ
ยี่สิบเอ็ด
ก็จะมีหลายๆ หลากหลายบูธเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็มา
ครับครับ
เราจะมาแนะนำหนังสือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภากันนะครับ
ครับคือตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่คนพลุกพล่านมากเลยคน <laughs> มาเดินงานสัปดาห์หนังสือนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นใจมากสำหรับคนไทยที่ยังรักในการอ่านแล้วก็สนใจเกี่ยวกับหนังสือทีนี้วันนี้ หนังสือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาของเราเนี่ยปีนี้ที่เรามา ออกร้านนะครับเรามีหนังสืออะไรบ้างใหม่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเพราะหลายคนเนี่ยที่เป็นขาประจำเป็นแฟนประจำของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยคงจะแวะมาที่บูธของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีแต่ปีนี้มีหนังสืออะไรใหม่ๆบ้างเราไปดูกันเชิญครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวตามคุณปิยพงศ์ไปเลยนะครับผม
หนังสือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาที่ได้นำมาจัดจำหน่ายให้แก่ ผู้เข้าร่วมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติและสัปดาห์หนังสือนานาชาติในปีนี้นะครับก็มีหนังสือออกใหม่หลายเล่มเลยทีเดียว อย่างพจนานุกรมศัพท์ผังเมืองเนี่ยตรงนี้เข้าใจว่าเมื่อการจัดงานสัปดาห์หนังสือครั้งที่แล้วเนี่ยก็คงได้มีหลายท่านเนี่ยได้รับมา ได้ซื้อไปแล้วนะครับนอกจากนี้หนังสือที่เพิ่งจัดพิมพ์ใหม่อย่างเช่นสุภาษิตสอนหญิงคำกาบสำนวนชาวใต้ซึ่งเป็นตรงนี้เป็นวรรณกรรมท้องถิ่นภาคใต้นะครับเพิ่งจะเพิ่งจะจัดพิมพ์ออกมาหลายๆคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับด้านศัพท์วรรณกรรมนะครับท้องถิ่นท่านก็สามารถจะเลือกจะเลือกซื้อมาได้นะครับทางด้านภาษาเล่มที่น่าสนใจอีกเล่มหนึ่งก็คือถ้อยคำสำนวนความหมายและการใช้ซึ่งเล่มนี้เป็นการพิมพ์ออกมาเป็นเล่มที่สองแล้วนะครับ หนังสือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาเนี่ยนอกเหนือจากทางด้านภาษาและวรรณกรรมแล้วเรายังมีหนังสือที่เป็นศัพท์เฉพาะสาขาวิชาต่างๆเช่นหนังสือพจนานุกรมศัพท์เทคโนโลยีทางภาพเล่มนี้เป็นเล่มที่พิมพ์ออกมาเป็นครั้งที่สองแก้ไขเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการสื่อสารมวลชนหรือในวงการที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการภาพถ่ายหรือภาพยนตร์โทรทัศน์นะครับ เพิ่งจะพิมพ์ออกมาสดๆร้อนๆเลยพจนานุกรมศัพท์ปิโตรเคมีนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่พิมพ์ครั้งที่สองแก้ไขเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวข้องกับงานด้านพลังงานกิจการด้านน้ำมันและปิโตรเคมีครับก็จะเห็นว่านอกจากนี้เนี่ยยังมีหนังสืออีกมากมายหลากหลายที่น่าสนใจทั้งทางด้านที่เป็นหนังสืออ้างอิงทางวิชาการเป็นหนังสือที่ท่านสามารถที่จะสืบค้นค้นหาความรู้หรือว่าอ่านนะครับ ในสาขาต่างๆที่ท่านสนใจได้อีกเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำครับเพราะว่าหลายๆคนก็ ถามหากันก็คือสารสมเด็จซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือในชุดสารสมเด็จของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาพิมพ์มาเล่มนี้เป็นเล่มที่สองแล้วนะครับซึ่งก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติในปีนี้ครับหนังสือยังมีอีกมากมายครับ ท่านคงจะต้องมาดูเองที่บูธ ซี ยี่สิบเก้า ครับรับรองว่ามีหนังสือที่หลายๆคนจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในทางวิชาการแน่นอนครับ